ยัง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 ดิ
ไม่เห็นมีตัวออกมาเลย เข้ามา เหรอคะ อ๋อ เรียกมัน สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วกับรายการตกมั่วซั่ว
ตกไปทั่วมั่วซั่วไปหมด
ตอนนี้เรากลับมาอยู่กันที่เขื่อนห้วยหลวงอีกแล้วนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามเราก็อยู่ที่นั่นใช่ไหมคะไต
ใช่ครับผม
<laughs> อากาศวันนี้ถือว่าแดดเปรี้ยงเลยนะคะนี่ โอ้โห วันนี้จะมาแก้แค้นนะ คิดว่าน่าจะได้ตัวแหละ จริงๆ มีสัญชาตญาณบางอย่างบอกอย่างนั้นนะฮะ เรามูเรียบร้อยแล้ว วันนี้ต้องได้ตัวกลับไปฝากคุณผู้ชมทางบ้านแน่นอน <laughs> หลังจากนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันต่อในคลิปนะจ๊ะ โอเคงั้นตามไปขึ้นเรือกันเลย let's go
เห็นยังน้ำก็เพื่อมออกมา
กี่นาฬิกา อ๋อ โอ้โห ยังไม่โดนค่ะ กัดไม่โดน
ไม่ใช้ก็
มันกำลังจะขึ้น
ใช้ spinnerbait
ใบเดี่ยวหรือใบคู่ค่ะ
ย้ำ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 ดิ มันไม่มีแรง กว่า เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห
เป็นไงครับ
พันชิบหายเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนห้วยหลวงวันที่2นะทุกคน หลังจากที่วันแรกเราแห้วตามคลิปนี้เลย ปิ้ง นั่นแหละค่ะก็คือ เราผิดพลาดเอง <laughs> ตรงที่เราวัดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มันไม่ทะลุปากปลาชะโดนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะลุ้นว่าปลาจะกัดไหม <laughs> จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ต้องมาลุ้นกัน ถือว่าวันนี้จะมาแก้มือค่ะ คาดหวังมากเลยกับวันนี้ว่าจะได้ตัว เพราะว่าผิดหวังจากวันแรกไปแล้ววันนี้ วันที่2เราก็คาดหวังว่าเราต้องได้ตัวกลับไปฝากนานาทุกคนนะคะ จะได้ขายปลาหรือว่าจะได้ขายอุปกรณ์ทิ้งก็ต้องมาลุ้นกันในวันนี้เลยค่ะ โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่เขื่อนเลยนะคะ ไปเลย let's go
ขวัญวัดเหยื่อยางแม่นไหม
ได้ค่ะ โอ้ย เอาไม่แน่เผื่อแม่มัน อยู่ข้างๆไง
ถ้าลูกเดินซ้ายเราต้อง
โอเคค่ะ ตีดัดหน้าเนาะ
ใช่ เพราะแม่จะหันหัวไปทาง
ไปขวาไปขวา
นี่กระสูบ
ไม่ต้องไม่ต้อง อย่านะ <laughs> ชอบมาแบบเป็นตัวประกอบอะ ตอนนี้ เช็คทุกหยอดทุกมุม
โคตรใหญ่อะ
นี่นะคะนี่นะคะ ใจเต้นตึกตัก
ใช่ไหม ข้าวหอมถึงไตนี่โอ้ย
ตายแล้วจะแก้บนกี่โลเนาะ
น่าจะ5ได้5 ขวดแล้ว
5 ขวด
ระวังครับระวัง
โอเคค่ะ
ขออนุญาตนะ
เข้าไหมคะเข้าเต็มเต็มไหม
ต้องช่วยกันเอาปลาก่อนเนี่ย มันพายเข้า นี่
โอ้โห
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 อย่างเงี้ย เดี๋ยว
ขอนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเซตศูนย์ก่อน
ดึงจับตัวนี้จับตัวนี้ก่อน
จับตัวนี้ก่อนนะ
เจ็ดศูนย์ยัง โอ้โหสั่นมือสั่น มือสั่น
5.3
อ้าวโห
โคตรเหนื่อยเลย โอ้โห ห้วยหลวงครับผม นี่
หันข้างน้อยครับผม
5 กิโลนะคะป้าป้า สำเร็จแล้วทุกคนแก้แค้นได้แล้ว
ดูหัวครับ
ดูหัว คือหอบ โคตรเหนื่อย นี่ โอ้
หันข้างให้หน่อยครับ
หันข้างนี่
โอ้ท่านี้สุดยอดครับ ใหญ่มากครับ ชะโดห้วยหลวง
เย้ ป้าป่าสำเร็จแล้วทุกคน นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้องไปปล่อยนะคะ
ตัวแรกขออนุญาตปล่อยนะครับ
ตัวแรกขอปล่อยนะเพราะว่าเราขอเจ้าพ่อไว้ว่าเราจะปล่อยน้อง
ไม่ได้เรื่อยไอ้เล่ก็เอาด้วยคนนะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะ
ใส่นี่ฮะ
โอเค
ให้อากาศกันนะ
อย่าตายนะ โอเคให้น้องพักก่อน หายใจแล้ว
โอ้แรงดีครับ
โอ้ย
เกือบแล้ว โอเคนะครับ
โอเคค่ะปล่อยเลยบ๊ายบาย อ๋อ เอาไป โอเค
นี่เกือบแล้ว
บ๊ายบายเย้บ๊ายบ้ายขอบคุณนะ
เกือบแล้วเกือบแล ว
โอเคค่ะ เป็นไงคะผลงาน
สุดยอดครับ
<laughs> วันนี้
เย้
ไม่เห็นมีตัวออกมาเลย เข้ามา
มีงานอยู่ครับ
เหรอคะอ๋อเรียกมัน
ย้ำ ย้อนนะ แล้วตึงไว้นะย้ำนะ
ย้ำแล้วค่ะ
ออกปลาออกมาแล้วปลาออกมาแล้ว เดี๋ยวนะ เย็นเย็น ทะลุทะลุ
โอ้ย ตัวนี้ถ่ายทัน
เดี๋ยว
โอ้
มาอีกแล้วครับ
กำลังบอกเลยว่าไอ้ดิ บอกว่าเดี๋ยวมันก็ออกมาตุ้ม ตัวที่สอง yes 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 yes
มาชนก่อน
ชนกันเย้ชนมือชนมือ
เย้
เย้
เย้ มาแล้วไหลมาแล้วนะซันไหลมาแล้ว
ไหลมาแล้วนะคะ ตัวนี้ปราบได้สักทีหลังจากที่มาตามมันอยู่นาน
หลายรอบแล้วนะหมอ หลายรอบแล้วนะ
โหมันวิ่งเข้าหาเรือจริงๆด้วยนะ
ใช่
มันพุ่งเข้ามาแบบเร็วมากเลยของเมื่อกี้ขวัญต้องเก็บสายแบบเร็วมากเลยปุ๊บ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 
อืม
มันแบบหลาเข้ามาเลย
ต้องพุ่งมาเลยอ่ะ
มันพุ่งเข้าหาเรือโคตรเร็วอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้ว
<laughs> ตัวที่สองตัวแรกมาตัวที่สองก็มา ตัวนี้ประมาณโล9นะคะถ้าหัก gripper ไปก็ประมาณโล8ค่ะ ตามที่ขอเลยอะ <laughs> ว่าแบบเพิ่มอีกขวดหนึ่ง
เดี๋ยว โอเค ไปฝึกวิชาปลาคอก โคคอนปลาคอกครับ
เรือปลาคอก โอ้ยได้ปลาป่าใหญ่แล้วปลาคอกเฉยๆ